สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก บาย จี สอง นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่ดินนะคะ แปลงนี้ก็ห่างจากถนนหมายเลข สิบสอง เพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ก็สำหรับแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนหมายเลข สิบสอง เพียงแค่ สามร้อย เมตรค่ะ ก็แปลงนี้นะคะจะเลยยูเทิร์นไปนิดนึงนะคะ ก็จะเข้าซอยค่ะ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าน้อยร้อยล้าน ก็เข้าซอยนี้เข้าไปเลยนะคะ ขับเข้าไปแค่ สามร้อย เมตร ก็จะถึงหน้าแปลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเราจะเข้าซอยนี้กันเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลย สำหรับหน้าแปลงที่เห็นอยู่ตอนนี้ถนนนะคะ จะเป็นถนนคอนกรีต เดี๋ยวเราไปดูหน้าแปลงพร้อมๆกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็เกือบจะถึงหน้าแปลงแล้วก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ที่สุดอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเดี๋ยวเราจะเดิน เอ่อ เดินเท้าเข้าไปนะคะ ระยะทางก็อีก แปดสิบ เมตรนะคะ ก็จะถึงหน้าแปลง แต่ว่าห่างจากไฟฟ้านะคะ ต้นสุดท้ายของบ้านหลังนี้เลย ก็จะอยู่ห่างอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เมตรค่ะ ซึ่งแสดงว่าประปาไฟฟ้าเนี่ยก็จะห่างเราอยู่เพียงแค่ แปดสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ซึ่งสามารถขับรถยนต์เข้าไปได้นะคะ แต่ว่าก็ประมาณสัก แปดสิบ เมตรเอง เราก็เลยเลือกที่จะเดินเท้าเข้าไป ก็จากที่เห็นนะคะ วิวที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยเนี่ย เราจะเห็นเขาสมอแคงเลยค่ะ แล้วก็เห็นศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียด้วยนะคะ ส่วนบริเวณแถวนี้ถ้าจะมองกันออกไปก็คือหลังปั๊มเอสโซ่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่แปลงกัน ซึ่งถามบอกเดินง่ายไหม เดินง่ายค่ะ แล้วก็สามารถขับรถเข้าไปด้วยนะคะ อย่างที่แจ้งเมื่อกี้นี้ เราเลือกที่จะเดินเข้ามามากกว่านะคะ เพียงใช้ระยะทางเพียงแค่ แปดสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ ค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ จากที่เห็นก็คือเป็นที่นา เดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันนะคะ จะเห็นเหมือนหัว หัวปวกจอมปลวกเนี่ยค่ะ อยู่มุมนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวชี้นิดนึง ไม่รู้หา อ่ะ จากตรงนี้นะคะ แล้วก็ โอเค จากมุมที่เห็นนะคะ ก็คือมุมนี้นะคะ เนี่ยที่เห็นอยู่หัวมุมนะคะ แล้วก็ไปยังเสาที่เห็นอยู่ค่ะ แล้วก็ยิงยาวไปตามหัวคะนาเลยนะคะ จะเห็นที่ยืนอยู่เห็นไหมคะ มีคนยืนอยู่นะคะ จะมีเสาสูงอยู่ค่ะ แล้วก็หักกลับมายังคันนาคันนี้นะคะ ที่เห็นแล้วก็ยิงกลับมาตรงนี้ ซึ่งหน้าแปลงนะคะ จากที่เห็นจากภาพเนี่ยค่ะ เป็นเส้นๆอยู่ตอนนี้คือถนนนะคะ เป็นถนนสาธารณประโยชน์ค่ะ ที่ดินนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า เมตรนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เมตร แบบนี้นะคะ เพราะว่าลักษณะจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยม ออกจะคล้ายๆผืนผ้านะคะ จะออกจัตุรัสผืนผ้าเลย เป็นถนนถนนสาธารณะ แต่ที่เราสังเกตเห็นนะคะ ลักษณะของถนนสาธารณะเนี่ยยังเป็นถนนดินอยู่นะคะ สภาพของถนน แล้วพื้นก็ยังเป็นพื้นที่นาอยู่ สภาพของแปลงนะคะ เพิ่งมีการเก็บเกี่ยวข้าวไป ก็โซนบริเวณนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ และถ้ามองวิวกันนะคะ เราจะเห็นปั๊มปตท.เห็นไหมคะ ตรงนี้ปั๊มปตท.วังทอง ซึ่งอยู่ใกล้กับตลาดนะคะ ตัวอำเภอวังทอง ตรงนี้คือหลังปั๊มเอสโซ่ค่ะ ที่เห็นอยู่ระยะนี้เลย แล้วนะคะ ระยะไกลๆที่เห็นภูเขาค่ะ เป็นเขาสมอแคงนะคะ ซึ่งเป็น แล้วจะมองเห็นถ้าเราเดินกลับไปนิดนึงหรือเลยออกไปอะค่ะ จะเห็นวัดเขาสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะคะ อ่า สำหรับราคาที่ดินแปลงนี้นะคะ ต้องคุยกันก่อนว่าเนื้อที่นะคะ มีอยู่ถึง หนึ่งไร่ยี่สิบห้าตารางวาเลยค่ะ เอกสารนะคะ เป็นโฉนดนสสี่คุดแดงนะคะ ราคาขายเราขายกันในราคานี้ สภาพนี้เวลานี้นะคะ เพียงแค่ เจ็ดแสน บาทเท่านั้น ซึ่งบอกว่าสามารถที่จะปลูกบ้านได้จัดล็อกแบ่งแปลงได้นะคะ ซึ่งบรรยากาศก็โอเคเลย แล้วก็ห่างจากไฟฟ้านะคะ เพียงแค่ แปดสิบ เมตรเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยค่ะ มองเห็นใกล้ๆแบบนี้เลย แล้วก็ห่างถนนคอนกรีตก็เพียงแค่ แปดสิบ เมตรเท่านั้นด้วยนะคะ ห่างจากถนนเส้นหมายเลข สิบสอง นะคะ เพียงแค่ สามร้อย เมตรค่ะ ปากซอยทางเข้านะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ป้าน้อยร้อยล้านค่ะ แล้วก็ไม่ได้ห่างจากตัวอำเภอวังทองเลยด้วย สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อฝ่ายขายได้ค่ะ ก็ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง สอง สี่ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง หก เก้า แปด นะคะ ฝ่ายขายของบริษัทบริหารหนี้ จี สอง หรือเพจที่ดินพิษณุโลก บาย จี สอง พร้อมให้ข้อมูลนะคะ สำหรับลูกค้าที่จะเข้าดูสามารถทักฝ่ายขายเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนะคะ ก็จะส่งตำแหน่งให้ แล้วก็สามารถเข้าดูหน้าแปลงที่ดินด้วยตัวเองได้เลย พร้อมจบติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ